หอยเริ่มแทะแล้วนะคะ
ดอกบานล่ะ
ดอกมันใหญ่มากอะ ดอกมันใหญ่สุดๆนี่นี่นี่เห็นไหมโอ้ยดูสิ เนี่ยมีแต่
ยะนาง
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงเนี่ยยะนางนี่ไงหอยนี่ไงนี่ไงเจ้าหอยตัวเนี้ยตัวดีเลยนะคะเนี่ยตัวดีเลยนะคะเนี่ยกินหมดเกลี้ยงนะคะ
ตัดดึงออกเนี่ย
ต้องเอาต้นยะนางออกก่อนนะคะต้นยะนางเรามันเยอะมากตรงเนี้ย ตรงนี้มันเป็นกอของยะนางเนาะที่เราปลูกไว้ เนี่ยค่ะยะนาง
รัด นี่ดอย
เนี่ยเห็นไหมคะ ตายเอาสตอก็ร่วงอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมันสิขึ้นอีกเด้ออีหลังมาหา
เนี่ย เต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยตายตายตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นปกติจะไม่ได้มาดูเองนะคะปกตินี่ไม่ได้มาเห็นขนาดนี้นะคะเนี่ย
เด้อมึง
ค่ะเห็นไหมแต่ว่าโดนหอยกินไปเยอะเลยนะคะเพิ่งเจอเราเพิ่งเจอนะคะเราเพิ่งเจอ
เมื่อคืนฝนมันตกทั้งคืน
พอดีฝนตกมันเลยบานพี่เขาบอกนี่นะคะ
จูมแตกก็มี
นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยหอยนะคะเนี่ยหอยกำลังกินอยู่เลยเนี่ยค่ะ น้องหอยเยอะมาก
บ่จะนั่งเลย
เนี่ยใหญ่มากๆตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เนี่ยค่ะเห็นไหมมันกำลังโผล่นะคะเนี่ยโอ้ยมาเก็บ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 
เก็บเลยเก็บ
เก็บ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  เนี่ย
เก็บที่เราจะหนี
นี่นะคะนี่เราต้องเอาไอ้นี่มันด้วยนะเอา โคนมันด้วยนะคะ โอ้โหลึกมาก นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่อุ้ยโดนตัดไปแล้วอ่ะโคนโดนตัดไปแล้วนะคะ
เห็น
ขามันโดนไปแล้วอ่ะปกติมันต้องเอาขาแหลมๆมันมาด้วยนะคะเนี่ยค่ะดอกใหญ่อย่างนี้เลยนะเนี่ย นี่ค่ะโอ้โหใหญ่มากนะคะเตรียมตะกร้ามาเรียบร้อยนี่ใหญ่มากใหญ่มากเทียบกับมือ นี่ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ
เธอปีนทางนั้นมา
เห็นไหมคะ แต่ว่าโดนแทะนะคะโดนแทะแต่ไม่เป็นไรก็กินได้
เอาตัวจุ่มๆนี้สอง
นี่เห็นไหมคะ นี่โอ้โดนหอยแทะเรียบร้อย <laughs> ใหญ่มากๆโอเคเก็บนะคะ
นี่เอาสองดอกนี่ เนี่ยสองดอก
นี่ดูเด็ดดินมันเหนียว
สองดอกนี่ให้ ดอกใหญ่
ไปกินข้าวดีกว่า
ไปกินข้าวแล้วมาเฮ็ดซอยเด้อ
นี่นะคะนี่ นะคะ ไม่เก็บต่อนะคะ ก็จะเก็บให้ดูนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ มันเหนียวมากค่ะดินมันไม่ได้เอาเสียมมา แต่เสียมก็เหนียวอยู่ดีนะคะมันจะติด ดินแดงนี่ค่ะเห็นไหม โอ้ แม่เจ้า แม่เจ้าโอ้เทียบกับมือเทียบกับมือ ใหญ่มาก นี่ค่ะใหญ่มากใหญ่มากไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะเนี่ย ดินเหนียว ดินเหนียวเนี่ย โอ้ โอ้แม่เจ้าแม่เจ้า
ดอกจุ
นั่นโดนตัด
จู
เนี่ยเห็นไหม นู่นนะคะเห็นไหมเห็นตัวร้ายไหมคะ เห็นตัวร้ายไหมคะเห็นกับตาเลยนะคะเนี่ยกำลังกินอยู่พอดีเลยค่ะ หอยค่ะหอยหอย หอยทากหอยทาก โอ้ แม่เจ้าไม่รู้เขาเรียกเห็ดปวกอะไรนะคะไม่รู้เห็ดปวกอะไรนะคะมันต้องมีชื่อเรียกของมันเนาะ
เห็ดปวกน้ำฝน
นี่ค่ะต้องเอาตัวร้ายออกก่อนนะคะนี่เนี่ยตัวร้ายเห็นไหมคะ
นี่มันกิน
เห็นไหมคะเห็นไหมเนี่ย กินเห็นกับตาเลยนะคะเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วปุ๊บ
อ่ะไปแบบนี้ ตัวร้าย
วัด
หยุดยัง
โดนหอยแทะหมดเลย <laughs> แหว่งหมดเลย อุปสรรคเราคือดินเหนียวนะคะมันเหนียวมาก แล้วดอกเล็กก็มีดอกเล็กก็มีเพราะว่ามันขึ้นถี่ ขึ้นถี่ก็จะมีดอกเล็กนะคะเนี่ย โดนหอยแทะแหว่งหมดเลย ศัตรูพืชศัตรูเห็ด ตายตายตาย เนี่ยค่ะเห็นไหม ดอกตูมนะคะดอกตูม